แม่ โดมสวยไหม
ไอ้โดม แกทำบ้าเลยของแกนะ คุณอยากให้ลูกเป็นตุ๊ดนั่นหรือไง
พูดดีๆก็ได้ทำไมต้องเสียงดังด้วย
พูดดีๆแล้วมันจะจำนะ ไอ้โดม แกฟังไว้เลยนะ ถ้าแกยังอยากจะทำตัวเป็นผู้หญิงอย่างนี้แล้วก็ ฉันจะสับไม่ได้แกทิ้งซะ ได้ยินไหม
แม่ครับ สวยไหม พี่คนนี้ซื้อมาฝากครับ
ไอ้โดม
เฮ้ย นี่
ฉันเคยบอกกันแล้วใช่ไหม ว่าถ้าแกยังทำตัวบ้าๆบอๆแบบนี้อีก ฉันจะตัดไอ้นั่นแกทิ้ง
พูดดีๆหน่อยได้ไหมนั่นลูกทั้งคนนะ
นี่ไม่ใช่ลูกกู ไอ้ตุ๊ดนี่มันลูกไอ้นุ
พูดแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
แล้วมันจริงไหมล่ะ มันถึงได้มาที่โรงพยาบาลตอนที่เธอคลอดไอ้เด็กวิปริตนี่ไง
ถามตัวเองดีกว่าว่าวันนั้นอะไปนอนกับใครถึงได้ปล่อยให้ฉันขับรถไปคลอดลูกเอง
แม่
เอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย
มาดิยังไง
เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
นี่ คุณเป็นบ้าหรือยังไงก็รู้อยู่ว่าหยุดมันท้องอยู่นะ ลูกใจเย็นๆนะลูกนะ พ่อพ่อพ่อมาดูหน่อย ว้ายเลือด เลือดอ่ะ
เอาใครเรียกรถพยาบาลทีแล้ว
ดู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 ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ